สอนซื้อของ Shopee จ่ายด้วย Shopeepay ง่ายๆ อันดับแรกให้เราเลือกสินค้าที่เราต้องการเลยนะครับ อย่างเช่นของผมจะเอาเป็นอันนี้เนาะ เราก็กดสั่งซื้อไปครับ แล้วก็เลือกสินค้าตามที่เราต้องการ ใส่โค้ดหากมีนะครับ หากเราเชื่อมเชื่อมแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันจะระบุยอดเงินของเรานะครับ ยี่สิบสามบาทจุดสี่สิบเก้าสตางค์นะครับ หรือเราจะเข้าไปเช็คที่ Shopeepay ก็ได้นะครับ ก็จะมียอดเงินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าหากเออเงินเราไม่พอเนาะ แบบอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เงินใน Shopeepay ไม่พอนะครับ แล้วเราอยากให้เขาไปหักในแอปธนาคารกรุงไทยเรานะครับ เราก็สามารถคลิกได้แบบนี้เลยนะครับ อันดับแรกคลิกคำว่าสั่งซื้อ จากนั้นเลือกสิ่งของที่เราต้องการ คลิกสั่งซื้อ จากนั้น เลือกวิธีชำระเงิน เลือก Shopeepay แล้วกดคำว่ากรุงไทย หรือธนาคารอื่นๆที่เราเชื่อมต่อกับ Shopeepay นะครับ แล้วก็กดยืนยัน จากนั้นกดสั่งสินค้าได้เลยหากเรามีเงินใน Shopeepay พอนะครับ เราก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็กดชำระเงิน จากนั้นให้กดคำว่าเลือกชำระนะครับ หรือว่ากดตรงนี้นะครับ ชำระเงิน วิธีชำระเงินนะฮะ แล้วจากนั้นให้เลือกคำว่า Shopeepay นะครับ นี่ แล้วก็กดยืนยัน จากนั้นกดสั่งซื้อสินค้านะครับ เพียงแค่นี้เป็นอันเสร็จพิธี ขอบคุณครับ ไปละ หากใครมีข้อสงสัยอะไร สามารถแอดไลน์หนึ่งศูนย์สองสมศักดิ์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ ผมจะมาตอบ และก็อาจจะทำคลิปสอนครับ หากอธิบายแล้วไม่เข้าใจจริงๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย